สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมนะคะ รถเข้าใหม่เกียร์ออโต้ปี 2017 วันคันนี้บอกเลยนะคะว่าน่าใช้มากๆ ไมล์น้อยด้วยค่ะ ด้านนอกนะคะนี่เลยแล้วก็ใส่เป็นตัวครอบกระจกโครเมียม พร้อมมือจับโครเมียม 3 ชิ้น แล้วก็จะมีล้อแม็กเท่ๆนะคะ ขอบ 18 ยางใหม่ค่ะ แผงประตูก็หุ้มหนังแบบมีไฟให้ด้วย พร้อมผ้าม่านค่ะ ด้านหน้านะคะ มีกล่องกลางเท้าแขนเก็บของวางของได้วางแก้วน้ำขวดน้ำนะคะ แล้วก็มีคอนโซลฟรีวางแก้วน้ำได้อีกค่ะ มาพร้อมกับเครื่องเล่นจอ Android ขนาด 10 นิ้ว เกียร์ออโต้นะคะ มีกล้องหน้าแบบบันทึกพร้อมกล้องหลังค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะนี่เลย บันไดมีไฟค่ะ ลงเป็นประตูดูดให้แล้วนะคะ คอนโซลก็อย่างสวยเลยค่ะ วางแก้วน้ำขวดน้ำได้อีกนะคะ ตรงนี้ เปิด แล้วก็เปิดห้องเครื่องได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะสำหรับสายดื่มนะคะ เราก็จะมีบาร์วางขวดน้ำแก้วน้ำให้อีกนะคะ เท่มากค่ะ พร้อมกับจุดชาร์จ USB รอบคันเลยนะคะ 5 จุดพร้อมผ้าม่านค่ะ คันนี้นะคะเป็นโทนสีโอโรสลงเป็นเบาะ3แถว 9 ที่นั่ง หมอนหัวใหญ่ทรงมิกกี้เมาส์ค่ะ นั่งแบบสบายๆกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ หลังคาก็ VIP แต่งใหม่เลยนะคะ เป็นดีไซน์ของทาง 3K นะคะ เป็นลายท้องฟ้าค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะมี เป็นไฟนะคะ ไฟสีฟ้า คันนี้บอกได้เลยภายในแล้วก็เบาะ match กันมากๆค่ะ ระหว่างการเดินทางนะคะ ก็สามารถดูหนังฟังเพลงนะคะ จากมือถือของเราได้เลยค่ะ เพราะเป็นระบบ Android เชื่อมต่อจากมือถือของเราได้นะคะ ผ่าน YouTube แล้วก็ดูผ่านทีวีได้เลยค่ะ ด้านนอกนะคะ ก็จะลงเป็นสเกิร์ตรอบคันค่ะ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระแล้วลงเครื่องเสียงชุดใหญ่ให้เลย มาพร้อมกับแอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคัน ความเย็นนะคะ โฟทั่วทั้งคันค่ะ รับรองเย็นแน่นอนนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ คันนี้สดมากๆ ใครได้เป็นเจ้าของนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ การใช้งานก็น้อย เดี๋ยวเราดูนะคะ นี่เลยค่ะ การใช้งานนะคะ ไมล์อยู่ประมาณ 60,000 เท่านั้นเองค่ะ สภาพดีมากนะคะ เกียร์ออโต้พร้อมใช้มากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าสนใจนะคะ ทักทายกันมาได้ค่ะ รถพร้อมนะคะ รถพร้อมให้คุณลูกค้าได้มาทดลองขับนะคะ หรือว่าจะโทรมาปรึกษาเรื่องเอกสารหลักฐานในการซื้อยินดีมากๆค่ะ